สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีอีกสองชนิดนะคะ ที่คล้ายคลึงกันมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เราไปติดตามกันดูเลยค่ะ
มาดูกันเลยนะคะ อันนี้คือเอกราชนะคะ เอกราชก็คือจะ มี ลายนะคะ ลายลายนะ เป็นลายเป็นเส้นนะคะ เส้น แล้วก็กระดูกสีเขียว เส้นสีเขียว สะดือจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะ สะดือจะเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็ ต้นจะเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ ต้นจะเป็นสีเขียว ใบจะดูแบบหนาๆ แข็งๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็คือเอกราชนะคะ ตอนนี้ต่อไปไปดูเพชรนิลจินดา เพชรนิลจินดานะคะ กระดูกเป็นสีเขียว กระดูกเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะมีสะดือ สะดือนี่จะออกเป็นสีดำนะคะ สีดำนะ สีดำ แล้วก็จะมีจางๆ สีดำไล่ลงมาที่กระดูกนะคะ แล้วก็เส้น เส้นก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนลำต้น ลำต้นนี่ค่ะ ลำต้นเป็นสีดำอมเทานะคะ เป็นสีดำอมเทานะคะ อันนี้คือเพชรนิลจินดานะคะ ถ้าดูเผินๆนะคะ สองตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ถ้าไม่เห็นพร้อมกันเนี่ยเราแยกแทบไม่ออกเลยนะคะว่า ตัวไหนคือเพชรนิลจินดา ตัวไหนคือเอกราชนะคะ พอดีครูพิมพ์มีสองตัวก็เลยนำมา เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับครูพิมพ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ